ในการดำเนินชีวิตประจำวันของคนไทยเหล่านั้น บางสิ่งที่เราคุ้นเคย และทำมันอยู่เป็นประจำในทุกๆวัน แต่ในสายตาของคนต่างชาตินั้น กลับมองว่ามันเป็นเรื่องที่แปลก และในวันนี้จะพาทุกคนมารู้จัก สิบ เรื่องแปลกในสายตาชาวต่างชาติกัน จะมีเรื่องอะไรบ้างนั้น พร้อมแล้วไปชมกันเลย อันดับที่ สิบ ทำไมคนไทยชอบนำกระดาษชำระมาวางไว้บนโต๊ะอาหาร นั่นก็เป็นเพราะว่าในต่างประเทศนั้นกระดาษชำระจะมีไว้ใช้แค่ภายในห้องน้ำห้องส้วมเท่านั้น แต่สำหรับไทยเราแล้วมักจะนำกระดาษชำระมาวางไว้บนโต๊ะอาหารสำหรับร้านอาหารเล็กๆ ร้านอาหารข้างทาง ร้านก๋วยเตี๋ยว หรือแม้แต่ในร้านกาแฟ อันดับที่ เก้า ทำไมนะคนไทยชอบกินอาหารนกสำหรับคำนิยามคำว่าอาหารนกของชาวต่างชาตินั้นก็หมายถึงเมล็ดพันธุ์พืชต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดทานตะวัน เมล็ดแตงโม เมล็ดฟักทอง หรือเมล็ดพันธุ์พืชอื่นๆ ทำไมกันนะ ในร้านสะดวกซื้อ หรือแม้แต่ห้างใหญ่ๆ ในประเทศไทยมีเมล็ดพันธุ์พืชเหล่านี้ปรุงสำเร็จวางขายอยู่ในหมวดหมู่อาหารที่ไม่ใช่อาหารสัตว์ ชาวต่างชาติเห็นแบบนั้นถึงกับตะลึงไปตามๆกันเลยทีเดียว อันดับที่ แปด ทำไมร้านอาหารในประเทศไทยมีทั้งบนบกและในน้ำ ชาวต่างชาติถึงกับต้องงงครับ ว่าคนไทยทำไมบนบกมีไม่ขาย แต่กลับนำของลงไปขายในเรือกลางน้ำ ไม่เข้าใจเหมือนกัน จะขนลงไปให้ลำบากทำไม และถึงแม้ชาวต่างชาติจะไม่เข้าใจวิถีชีวิตของบ้านเรา แต่สิ่งสิ่งนี้ก็กลายเป็นวัฒนธรรมเป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยเราไปแล้วครับ อันดับที่ เจ็ด ทำไมคนไทยชอบชวนกินข้าว วัฒนธรรมของชาวต่างชาตินั้น เมื่อจะสานสัมพันธ์กับคนอื่น มักจะมีการชวนไปกินกาแฟ กินชา หรือขนม แต่สำหรับคนไทยแล้วจะสานสัมพันธ์ด้วยการชวนไปกินข้าว หรือแม้แต่ใครเดินผ่านบ้านก็จะเรียกกินข้าว หรือแม้แต่เจอหน้ากัน ก็จะทักว่ากินข้าวหรือยัง แต่นั่นก็เป็นสิ่งดี เป็นวัฒนธรรมดีๆ ของคนไทย อันดับที่ หก คนไทยเวลาไปเที่ยวชอบแต่งตัวแบบจัดเต็ม ชาวต่างชาติต่างงุนงงสงสัยกับการแต่งตัวของคนไทย เพราะชุดแต่ละชุดนั้นที่ใส่ไปเที่ยวช่างไม่เอื้ออำนวยกับการท่องเที่ยวเสียเหลือเกิน อย่างเช่น การใส่กางเกงยีนขายาวไปเที่ยวทะเล การใส่รองเท้าส้นสูงไปเดินแถวริมชายหาด หรือแม้กระทั่ง การใส่รองเท้าส้นสูงไปเที่ยวตามป่าตามเขา รวมไปถึงการใส่ชุดเดรสยาว ไปเดินลากทรายตามริมชายหาด ชุดกับสถานที่ช่างดูไม่สมบุกสมบันไม่เข้ากันเลยนั่นเอง ซึ่งต่างจากพวกเขาที่ใส่เสื้อผ้าที่ทะมัดทะแมง แห้งง่าย และพร้อมลุยทุกสถานการณ์ อันดับที่ ห้า คนไทยกินผลไม้จิ้มพริกเกลือ สำหรับชาวต่างชาติแล้ว เวลาจะกินผลไม้ ก็แค่ปอกเปลือกแล้วก็กินได้เลย แต่สำหรับชาวไทยเหล่านั้น แทบจะทั้งประเทศเลยก็ว่าได้ จะกินผลไม้ทั้งทีจะต้องมีพริกเกลือไว้จิ้ม เพื่อเพิ่มรสชาติ ชาวต่างชาติเห็นแบบนั้นถึงกับงงเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ระดับโรงแรม ห้า ดาว หรือโรงแรมราคาประหยัด หรือแม้กระทั่งรถเข็นขายผลไม้ข้างทาง เวลาซื้อผลไม้ คนขายมักจะแถมพริกกับเกลือให้อยู่เสมอ อันดับที่สี่ กินก๋วยเตี๋ยวต้องใส่น้ำตาล และมีเครื่องปรุงเยอะแยะมากมาย ชาวต่างชาติที่มาเที่ยวที่เมืองไทย จะทานก๋วยเตี๋ยวทั้งทีก็ต้องเป็นงงเมื่อเจอกับเครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวที่เยอะแยะมากมายไปหมดทั้งพริก น้ำปลา น้ำตาล น้ำส้มสายชู บางร้านมีซอส ซอสมะเขือเทศ แต่ทำไมราเมงของญี่ปุ่นกลับมีแค่เพียงโชยุอย่างเดียวเท่านั้นทำให้ชาวต่างชาติต้องงวยงงว่าจะกินก๋วยเตี๋ยวทั้งทีจะต้องใส่อะไรบ้าง ต้องใส่น้ำตาลด้วยเหรอ อันดับที่สาม เมื่อได้ยินเพลงชาติ ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงเพลงชาติ คนไทยที่อยู่บริเวณนั้น ไม่ว่าจะกำลังทำภารกิจอะไรอยู่ก็ตาม ก็จะต้องหยุดภารกิจนั้นๆ แล้วยืนตรงขึ้นทันที ซึ่งชาวต่างชาติที่ได้เห็นมันทำให้เขาแปลกใจเป็นอย่างมาก เหมือนกับช่วงเวลานั้นๆ ได้ถูกหยุดไว้เลยทีเดียว อันดับที่สอง ชื่อเล่น เมื่อเราพูดถึงชื่อเล่น ใช่ว่าชาวต่างชาติจะไม่มีชื่อเล่นเลย แต่ชื่อเล่นของเขานั้นคือการนำเอาชื่อจริงมาตัดย่อลง เช่น จอห์นเฮนรี่วอเตอร์ เขาจะเรียกสั้นๆว่ามิสเตอร์จอห์น แต่สำหรับคนไทยนั้นมีชื่อเล่นที่ไม่ได้อ้างอิงจากชื่อจริงเลย แต่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง มีชื่อเล่นมากมายหลายร้อยพัน เช่น เปิ้ล หนิง เอื้อย ส้ม อ้อน มิว และอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งทำให้ฝรั่งเป็นงงได้เหมือนกัน และอันดับที่หนึ่ง นางร้ายในละครไทย และแน่นอนครับ นางร้ายในละครไทย นั้นได้กลายเป็น signature ของวงการบันเทิงในบ้านเราไปแล้ว ซึ่งนางร้ายจะมีอยู่ในละครแทบทุกเรื่อง นางร้ายที่ชอบทำเสียงแหลมๆ ทำตาเหลือก ตีโพยตีพาย ซึ่งจะหาที่ไหนไม่ได้แล้วในโลกนี้ บางที นักแสดงจากฮอลลีวูดเห็นแล้วยังต้องถึงกับซูฮกเลยทีเดียว